สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย มื้อนี้นวลพารวยกับพาพี่น้อง มา เยี่ยมพ่อตาฝันแม่นหลังหวยออกคือวันที่2นี่แหละค่ะ ไป ฟังเล่าเว้าให้ฟังว่าเรื่องราวมันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ
ฝันนี่เมื่อคืนนี่
สวัสดีครับคุณตาครับ
สวัสดีค่ะคุณตาค่ะ
โอ้ ย
เป็นจังได
เป็นจังได
หลังจากหวยออกมาแล้วมันฝันมันนั่นบ่มัน เป็นจังไดเลขก็เข้าอยู่เด้ติ
เขาอยู่เลขเขามาเก่งไว้แต่มันเก่งคนละเทีย
เออมันเก่งคนละเทียเนาะก็เสียดายที่ว่าตอนมาถ่ายทำมันบ่ได้ตัวมันเข้า
บ่ได้ไป อยู่แต่ว่าห่างทักสิแม่นตัวไหนเพราะว่ากับบ่ได้เบิ่งคักคือกันเพราะว่ายายเป็นผู้บอกส่วน
ครับ
อันเจ้ามาไทย
เออเออเออ
บาดนี้ พอมาเฮ็ด มาวิจัยเบิ่งแล้วนะบ้าเลขนี่มันอยู่ในล็อกนี่มันต้องเข้ามันนี่แหมมันเข้ากับอายุตัวนี่ว่าซั่นแหมเอาก็ลองมันก็เลยเขียนอายุลงใส่สันนิบาต
อืมอืม
เกิดพ.ศ.ตอนนั้นแล้วก็ อายุนี่ตานี่ได้
อืม
37เลขที่บ้านก็เขียนไว้หมด
เออ
เนี่ยบ้านนี้มันมาอีแอดมาโทมพอดี
ได้อัน เออ
อีแอดมาโทมพอดีมันก็เลยแต่ทายอยู่ที่อีแอด
โอ้เบิ่งแล้วรวยหาเก่ามาพอดี
เบิ่งแล้วมันอังมันสิปล่อยกินไปจังไหนแน่ก็บ่จักกับมันอันนี้ก็ได้ก็ยา
เออครับก็จักสิได้บ่ได้เนาะแต่ว่าเฮาก็อันนี้เว้าให้ฟังซื่อข่าวความให้ฟัง
จักสิได้บ่ได้ บ่ให้ฟังซื่อๆบ่เป็นหยัง
อืมที่จริงมันก็ถืออยู่แต่ว่ามันก็ไอ้
มัน
อยู่ที่จังหวะเนาะอยู่ที่โชคนำเด้เนาะอยู่ที่โชคนำ
มันอยู่กับจังหวะ มันบ่ได้ว่าได้ตีกันดอกแน่มันก็ของธรรมดา
ครับครับ ครับ
มานี่เลขน่ะมันบ่เฮาน่ะไปเอาพุทธอันนี่มันบ่เข้าก็บ่เข้าบ่เข้าหมดบาดนี่
อา
อาจารย์นี่ก็บ่เข้าบาด
ครับ
มันก็เข้าเลขอายุนี่ล่ะอาจจะมาคิดว่าโอ้ว่าจังได๋
มาเข้าเลขอายุ ก็มีเข้าก็มีเลขดอนปู่ตาเออ
อืม
กับเลขไอ้เจ้เต้นรถ
นั่นแหละ บาดนี้เมื่อคืนนี่มาฝันต่อดิ
โอ้ที่นั่นนั่นบาดสิได้
ทั้งโมโหที่เมื่อคืนนี่ว่ามันสิบ่ฝันได้โมโหหลาย
อืม
ก็สิโมโหนี่ลูก ช่วงเวลากินข้าวเนี่ยลูกมันมาเถียงกันอีบุญ บักนาดบักพี่บ้าใหญ่แหม
โอ้ครับครับครับ
บัดนี้มันมามันพอกินข้าวเย็นมันประชดไล่ใส่กันมันว่าใส่กันแล้วก็เลยโมโหเลยนอนเนี่ย
อืม
ก็เลยนบหาคุณพระคุณเจ้าก็เลยเว้าอธิษฐานก็นอน บาดนี้มาฝันเห็นตู่สำเมื่อคืน
โอ้
เอาไปยังคือไปฝันเห็นตู่สำมานั่งคิดดู นอนแม่คิด มันเลขสิต้องงวดบ่ว่าซั่นแหม คันว่าเลขสิต้องงวดมันสิบ่มันก็สิบ่มาเก่าอีกบ่ว่าซั่นดอกเพราะว่าตู้สำนั่นจักมันเป็นหยังเห็นเราคั่วไก่อยู่
อา อืม
ไก่นี่เราสิฟักคือจังเฮา ไว้เป็นขอรอแคแลตอนขาข้อมือสองข้อมือเป็นขาเป็นหยังหมด ไก่หลายตัวที่อยู่หั่นน่ะ
ครับ
เราฟักไว้เราใช้ผ้าเข่าโอ้โหอยู่ บ้านนี้มันมีพวกผู้หญิงอยู่ห่างจากกันมันผู้ใดหรอกบ่เห็นเขาแต่ว่าคล้ายคลึงผู้หนึ่งมัน คล้ายๆคืออีหนุ ลูกยายสวย โอ้ยจะมันเล่าเฮ็ดดีจะมันเล่าเฮ็ดสะอาดสว่าซั่น เราคั่วไก่ไว้เฮ็ดเราเฮ็ดดีดีว่าซั่น
เออ
ปัน เราบ่นุ่งเสียดิ แต่ว่ามีดเราถืออยู่ แต่ว่าเหลือบางไก่เป็น เต็มพักเขาอยู่ แต่ว่าพื้นไผ่ก็ดังไปแล้วสิเฮ็ดสู้กันกินนี่ละบ่มันเฮ็ดไปแนวอื่น
อืม เออๆๆๆ
ไปป้าดว่าผู้นั้นก็เว้านี่โอ้ยจะมันเล่าเฮ็ดดีว่าซั่นว่า เฮ็ดสะอาดเฮ็ดอะไรมันเล่าเฮ็ดดีคักเด้อว่าซั่นแต่ว่ามีคนเว้าอยู่ว่าเฮ็ดดีอยู่ทางข้างนี่ละ
อืมผู้นั้นก็เว้าผู้นี้ก็เว้า
เพราะนั้นก็ว่าแต่ว่าหากบ่เห็นคน
จ้า
ตัวก็เบิ่งว่าดีอีหลี
จ้า
ไก่มันสะอาดเราเฮ็ดดีเราสิแกงเด้ไฟก็ดังไว้แล้วแต่ว่าหากว่าหั่นแกงสิแกงสู้กันกินนี่ละ
อืม
อืม
บ่ได้เฮ็ดไปว่าไปวัดไปว่าไปหันไปนี่ดิ
เออๆ
สิแกงสู้กันกำลังเริ่มสิแกงนี่ละไฟก็ดังไว้แล้ว มันหูเมียก่อนบาด
เออ
เอ้ามันคือฝันเห็นตู้สำขาไก่นอกบาทนี่ได้ว่าอยู่
โอ้
ว่ามันสิคันสิปฏิสักเก้าก็เรียกมันก็สิมีเก้าอีกบ่ ว่าซั่นแหมมันจังได๋ว่าซั่นไก่มันก็ไปเก้าเด้
แม่นไก่ก็น้ำเก่าเนาะ
ตู้สำเราก็เป็นเก้าแล้วเราอัน
โอ้ผู้เฒ่า
โอ้ยแล้วมันเรา8ที่แล้วบ่
โอ้พู้นแหล้วผู้ประมาณนั้น
8ที่เลย
อืม
คนรุ่นเดียวที่พวกตู้พ่องมันตู้พ่องก็81 ที่
อืม
เฮ้ยมันคือฝันแปลกๆจังซี่เนาะคือฝันจังฝันเน้นแท้เนาะบาดนี่ว่าซั่นแหมมันสิบ่แม่นอยู่บ่ว่ามันมาเว้ากันกับยายอยู่มื้อเช้านี่กินข้าวทั้งกินทั้งเว้า
อืมๆ
บัดนี้ก็เลยว่ายายตีนั่น อีหยังล่ะ709 790
โอ้ยายเพียงตีแล้ว
ยายตีมื้อเช้า
เลาตีเลขสำคัญเดะยาย
ยายเพียงก็สำคัญอยู่เดะ
เราตี 790ล่ะ 907 นี่ละ
ตีเลขเป็นแต่เดะเลา
อืม
สับอยู่นี่ละ
น่ะ
อืม790โอ้เลาตีสามตัวเลยตัวนี้
ตีสามตัวเลย
โอ้ตีเป็นสามตัวเลย
เอาตีเป็นสามตัว
วันนี้ให้สับเอาติ
ให้กลับเอาเป็นเลขสองตัว จังว่ามันผันขักเติบอยู่ดิ
เออฝันคัก
ฝันแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ซื่อๆอยู่ดิเห็นใจดีดิบาด
จักจันบ่จ้าจักจันบ่
จังว่าโอ้ยเฮ็ดจังได๋เนาะโอ้ยเลขนี่กันมาเก่าได้ไปดึงเอาล็อกมาเบิ่ง
อืม
เขาคือเขาแปะอีหลีคือเขาเว้าอีหลีเลขอยู่ในล็อก
เขาคือไอ้คุณยายเว้าแม่นบ่คุณ
เป็น
เขา
ตา
โปะพอดีเลย
อืม
บ้านอีปิวใส่พรล็อกเจ้าก็สิเอาไปโลดเนี่ยอีปิวไปโลดเนี่ยแล้วล็อกตัวนี้
โอ
มัน้ล็อกไปมันผู้ใดบ่ถามบ่น้ำมันนั่น
จ้า ล็อกใดล่ะคุณตา
นี่ ล็อกใหญ่นั่น
ล็อกใหญ่เลยเนาะ
ล็อกใหญ่
ค่ะ
รอบที่ของข้อยบ่หรือของเจ้า
อันล็อกใหญ่ของข่อย
ของเรา
อืมครับๆ
เขาโปะเลยแม่มึงเห็นว่าเป็น มันสิบ่แม่นมันสิมาเก้าอีกอยู่บ่ว่าซั่น
อืมฮ้วยมันเป็นไปได้เด้อ
แต่ว่าข่อยคิดว่าในใจข่อยเนี่ยข่อยมาตีนี่ ข่อยมาตีนี่90ดิข่อยตี 90โลด
อืม โอ้เจ้าตี90ตัวเดียวเลย
ตี90ตัวเดียวเลย
หางเดียวเลย
คันมันเบิ้ลทางหน้าก็คือ 99ไก่เด้
อืม 99 อืม
อืม
เราก็เป็นเก้าเด้
อืมคันแม่นเบิ้ลก็แม่น99
ไก่มันก็ไก่หลายตัวเด้เราพักไว้บ่มันไก่ตัวเดียวดิ
เออ เออหรือสิเป็น990จั่งซี้ก็ได้
ก็คิดว่าคันบ่มันเบิ้ลมันเบิ้ลที่เบิ้ลทางหน้าก็คือ990คันมันบ่เบิ้ลทางหน้ามันก็สิ099
อ๋อ
099 <laughs>
ตีแค่นี้ว่าน่ะเลข
อืม
กันคู่เดียวนี่ตี90 09อย่างเดียว
เออ เลขคู่เดียวนี่เอา9009อยู่ตัวเดียวเนาะตาเนาะ
เน้นตัวเดียวคือ 90
เน้นตัวเดียวเลย
ยิ่งตัวเดียวเลยยิ่งตัวเดียว
เนาะคุณตาเนาะ
เน้น
เลย
จ้า
ตัวเดียวมันบ่ออกบ่เนียงบ่แม่นมันสิมาบัดนี้บ่ว่าซั่นแหม
เออ อา
มันคือฝันต่องวดคักแท้ว่าซั่นแหม
มันก็แน่เอาแน่นอนบ่ได้เดะเนาะความฝันนี่ฮ้วย
โอ้ย มันเอาแน่นอนบ่ได้แต่ว่าหมุนเอาเลขออกมาวัน
อืม
มันอารมณ์บ่ดีปานใดนี่มันมาฝันแตะเก่านี่อารมณ์บ่ดีบ่ฝันเด้
อืมๆ เออ
บาดนี้นะคันอารมณ์ดีก็สร้างปรารถนาอธิษฐานปานใดก็บ่ฝันคันสิบ่ฝัน
เออ
มันมีเมื่อคืนนี่ที่เท่านั้นที่มาฝันแหม
เออคันฝันต่องวดถูกโลดเดะเนาะอ้าวแต่เก่าเนาะ
ฝันต้องว่านี่มันเคยแม่น
แต่เก่าแล้วฝันต่องวดนี่
แล้วแต่
แม่น
แม่น
สิจับบ่ถือเด้อว่าซั่นแหม
อืม
จ้า
คิดเท่านั้น
ฝันต่องวดเที่ยวก่อนเที่ยวใดที่เรามาเอาแม่นโลดเดะเนาะโป๊ะเลย
แม่นโลด อันนี้ก็คิดว่าผู้ฝันนี่ว่างไป90อย่างเดียวเลยนี่
ฝันต่อหมู่นั่นเนาะฝันต่อฝันอิหยังที่นั่นฝันต่องวดหมดน่ะ
มาตีว่า มันต้องแม่น90ล่ะตู้ซ้ำนั้นละ81แล้วว่าซั่นแหม
อืม
บ้านนี่น่ะ มันบ่80มันก็90ไปเท่านี้ตัว
อืม
แล้วก็99ท่อนเดียว
อา
ไก่นี่มันเป็นเก้าเด้
อืมแต่เน้นๆตัวเดียวนี่คือ90เนาะ
จ้า
คือ 90เน้นตัวเดียวดินี่
อืม เอาตัวเดียวเลยโป้งๆเลยบ่เลยที่บ่คิดหยังเลย
ก็ คิดว่าบ้ากูหลอกมามึงนะว่าจะกินข้าวกูเอาหลอกมามึงไปบ้างใบมันมุเจ้ามา
แม่นอีหลีบัดนี้
แม่นโปะเลยแม่กับย่ายตีเลยเนี่ย
ยายตีเป็น
ย่ายตีมันเป็น3ตัว
790
790 โอ้ 709
790 เนาะยายตี
709อ้าวก็ตัวเดียวกันล่ะ
ก็ตัว
ตัว
790
เดียวกันล่ะ
เดียวกันค่ะ
709โอ้ยายก็เลาสำคัญแท้เดะ อันนั้น
เราตีเขาดิบางหนึ่งเราก็ตีเขาดิ
อืม ยายเพียงนี่บ่ธรรมดาตีเข้าเดะเลาตีเลขเก่ง
บางหนึ่งเราก็ตีเขา
กตีเป็นตัวเดียวกัน
เจ้าไปบิณฑบาตนั่นเห็นบ่ข่อยเว้าให้เจ้าฟังเจ้าบ่ฟังความข่อยว่าซั่นเราเถียงกัน
เออฝันบิณฑบาตนั่นติ
อืม
บาทมันเป็นแปดว่าซั่นว่า
อืม
<laughs>
เลาตี
หามันก็เป็นหาอยู่มือเจ้าอุ้มบาตรน่ะ
อืมฮะ
เจ้าบ่ได้บวชแต่ว่าเจ้าเป็นโยมข่อยก็ยังว่าหาแปดหาแปดมึงเจ้าก็บ่ฟังความข่อยว่าซั่น
อืม อืม
โอ้ยแล้วตีได้โป๊ะเลยเนาะ
ตีเข้าโปเลยแม่
จ้า
โอ้ยกระจักแล้วมันก็สนเสียงเนาะข่อยก็เป็นบ้าของข่อย
มันออก หยังล่ะ 538บ่
538 5538น่ะ
อืม
มันเป่าหาหาเด้อยู่อันทางหน้าน่ะ
อืมโอ้มันโต
อา
หลักอัน
อา
385538
เออ
385538 ติโอ
เอ อมันเป่าทางหน้า
้
มันเป่าทางหน้า
ครับ
ก็คิดว่าอยู่นี่ลุงเล่นจังได๋ก็แม่นเพราะมันฝันแก่นโพดแหม
โอ้ฝันแก่นฝันแน่นคักติโอ้
เออฝันแม่นฝันแก่นโพดแหมคิดว่าสิแม่นอยู่แล้วล่ะ
เอาเท่าไรค่ะ
มันหยังล่ะมันเป็นหยัง
จักจั่นบ่
ร้อยเอิ้นขายจังได
130ตัวต่อ100เงินค่ะ
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วมันกินบ่ได้บ่มีแขวยำพี่เด็กน้อยก็บ่กินนำ
130 ตัวต่อ 100เงินเออเอานับ
เออ ยังอยู่ท้องอยู่นี่จักจั่นแห้งขอรอบ่มีผู้กิน
แขวบ่ดี
เอาบัดนี้เฮาต่อไปเอา
นี่ล่ะลุงลินก็คาดว่าจังแต่ว่าก็พังไปซะก่อนคันคือบ่ซ้ำอีกนี่แม่นเลย
อืม
เออคันคือบ่แม่นมันสิต่ออีกเด้
ฟังความฝันต่อ
อืมโอ้คันบ่แม่นนี่มันสิ
โอ้
เออ
ฝันซ้ำอีก
มันสิผันซ้ำอีกนี่มอๆพุ่นเด้เออเครื่องกลางกับเลขออก
ครับ อืม ครับ
เออคันคือมันแม่นนี่สิบ่เกี่ยวอันใดเลย
มันสิบ่ฝันหยังอีกเลยติโอ้ยเอาสาธุสาธุเด้อขอให้แม่นๆเด้อเอา
บ่ผัน โอ้ยสาธุเด้
ครับ
อขอให้เขาเด้อให้สมความ
ครับ
สาธุ
สมความปรารถนาเด้อสาธุ
สาธุสาธุขอให้แม่น สิได้เฮ็ดได้สร้างนำเพิ่นเนาะอาวเนาะ
ร่ำรวย
คุณตาไอ้ตีว่าจั่งใดก่อค่ะ
เออ ตี90นวลแล้ว
90ตัวเดียวงวดนี้
90 ตัวเดียวเลยเนาะค่ะ
เออตี 90
90ตัว
เนาะ
ตัวเดียวเลย
เดียวครับ
จ้า
เออคันกับเจนี่ละคันตัวร่องไว้ก็คือ99นี่ละ
99กับ90 แต่
99
99 กับ 90
เน้นๆเน้นๆ 90 ตัวเดียว
เน้นๆคือ 90
ครับ
จ้า
ไก่นี่มันเป็นเก้าไก่มันก็ตายเด้
เออไก่ก็ตายนั่น
เออ
ค่ะ
ก็คิดว่ามันเป็น90งวดนั้นมันผันก็สิมาว่า90ตัวงวดนั้นผันเห็นพ่อใหญ่ปอบ
อืม
จักไปใส่ใต้คู่ฝ่ายไปมันมีคกน้ำแทงแห่งโคกหนึ่งอยู่จังซั่น บ้านนี้เจ้าไปถ่าข่อยอยู่พุ่นถ้าพ่อใหญ่ข่อยกลับขึ้นไปเอาไก่ของข่อยยิงไก่ตายไปหั่นว่าซั่น ยิงไก่ดิ
อืม
งวดนั้นโคกน้ำแทงแห่งไปยิงไก่ตายลงสองตัว
มันก็เป็น90 บ่าวงวดนั้นก็ได้
เออ บาดนี่บ้าว่าซั่นเนี่ยข่อยไปเอาไก่ได้เจ้าถ่าข่อยอยู่เอาตะฟังหน้ามันโลด ว่าซั่นโอ้พ่อใหญ่กันนั่นบ่แม่นพ่อใหญ่ปอม เออว่าซั่นเราก็ถ่าอยู่หั่นเราก็กลับขึ้นมาเอาไก่ มันออก90เป็นได
ครับนี่ๆมันต้องเป็นจั่งซี้
อืม
เออมาคือพ่อคอ
เนาะ
จ้า
นี่นำซั่นดิตี
ครับก็เลย
ลัทธิเล่า
ไปหลายมัน
ตีมานี่เนาะเป็น
ฝัน
เออบัดนี้มาผันลักษณะนี่มันไปทำนองเดียวกันอยู่
นำลัทธิ มันทำนองเดียวกันเนาะ
จ้าจ้า
เออ
เอ้า
นี่ล่ะคิดว่า
มันก็ต้องเป็นเนาะ
เออ ไก่นี่มันเป็นเก้า
ครับ
ยิงไก่ตาย แต่มันถือฮอด3ตัวได้งวดนั้น
ครับ
ยิงไก่ตายลง2ตัว บาดนี้สิมาเอาไก่ ไก่สองตัวน่ะเห็นอยู่ก็เลยจับออกไปสิไปหาพ่อใหญ่ขึ้นไปหาพ่อใหญ่กำนันพุ่นน่ะแล้วถ่ายอยู่ หูเมียพอดี บาดนี้มันมาออก290
นั่น
งวดน่ะ
มันต้องแบบคล้ายๆกันเนาะลัทธิมันสิเป็นแบบนั้นครับ
มันคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
ครับมัน
ฝันว่าจั่งใดขอค่ะเล่าความฝันใหม่ให้ฟังหน่อยค่ะ
ความฝันที่มือขึ้นติ
เมื่อคืนค่ะ
มือขึ้นเนี่ยมันจักมันไปไส
ถ้าสัมภาษณ์เลยยากแน่
บ่ฮู้ แต่ว่าห่างไปรถเห็นตู้สำนั่นคั่วไก่ลงสินะ
ค่ะ
ก็ยืนเบิ่งอยู่แต่บ่ถามเพิ่นนี่ห่างยืนเบิ่งอยู่
จ้า
เอ้า มันถ่าไก่จังได๋บาดมันมีคนเว้าบาด โอ้ยเราเฮ็ดไก่เราคือเฮ็ดดีโพดว่าซั่น เฮ็ดดีเราเฮ็ดสะอาดเราเฮ็ดดีเฮ็ดงามว่าซั่นว่า
ได้เอาแต่ใส่เอาจักจัน
ค่ะ
แต่ว่าเราใส่ผ้าขาวดิกองโจโกอยู่
จ้าเนื้อไก่ของจุโก้
บาดนี่ เนี่ยไก่นี่ล่ะ
พร้อมที่สิทำ
ตัดค่านี่ละ
ของไทยเฮาเนี่ย
พอรอแค่แล
ค่ะ
ค่าสองข้อมือนี่ละ
100ครับ
บุ้ยว่าซั่นแหมสะอาดอีหลีเหลียวเบิ่งน่ะ
จ้า
เราเฮ็ดล้าวล้างนี่หยังเฮ็ดไว้สะอาดแล้วแล้วมีแต่สิเอาไปใส่หม้อแต่ว่าไฟดังไว้แล้ว
จ้า
แต่ว่าสิเฮ็ดสู่กันกินนี่ละ
ค่ะ
บ่มันว่าเฮ็ดไปใส่บ่เป็นการเป็นงานหยัง สิเฮ็ดสู่กันกินนี่ล่ะกำลังว่าเราเริ่มสิเฮ็ดนี่ล่ะไฟก็ติดแล้วแต่ว่าเราถือมีดดิ
จ้า
เราถือมีดเสียบ่นุ่ง
จ้า
ก็เริ่มว่าสิเฮ็ดกินนี่ล่ะหางบ่ทันได้กินมันหูเมียก่อน
จ้า
หูเมียแล้วก็มาคิดว่า ว่าซั่นแหมมันต่องวดจังซี่มันสิบ่แม่นบ่ ก็เลยมาเว้าให้ยายฟังนั่นล่ะ มาเว้าให้ยายฟัง
คุณยายเพิ่นตีว่า ไอ้109บอกคุณตา
บ่7หรือว่าเอา9อ่อน7หรือว่ามันมา7ว่าซั่นว่า709
โอ้709 709 เนาะค่ะ
เราตีมีดเป็น7 ตู้สำเราถือมีดนำ
ค่ะ ค่ะ
เราตีเอามีดเนี่ยเป็น7คันบ่เป็น7ก็เป็น1ล่ะมีดว่าซั่น แต่ว่า
ค่ะ
เป็นแต่ข่อยฝันคันข่อยฝันเห็นมีดมันเป็น7ว่าซั่น
จ้า
โอ้ยมันก็สิไปเบิ่งล็อกมันก็มีอยู่แท้
จ้าบัดนี้คุณตา
โอ้ยอันนี้ตีมาหลายตีเอา90 9ตีเอา 90เลย
เม็ดเดียวเลยเนาะค่ะเนาะ 90 เม็ดเดียวเลย ค่ะ
คันคิดว่ายายว่ามีดมันเป็น7นี่ ก็9070เท่านั้น
เท่านี้จ้า
อันนี้ตีไปน้ำยายซื่อๆเด้อ70นี่
ค่ะ
เนี่ย
แรก
จั่งซั้นล่ะค่ะ
มื้อวานกินข้าวหน้ากินข้าวง่ายค่ำ
ขอบคุณค่ะคุณตา สวัสดีค่ะ
สาธุ
กินข้าวง่ายค่ำหัวนี้มื้อวานนี่
โอ้ของง่ายเลย
สวัสดีค่ะ คุณตา
หวัดดีหวัดดี
ค่ะ